คร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ อ่าอยู่กับพี่วีนะครับ
ครับ
คุยกันอยู่เมื่อกี้เอารถมาทำปีที่แล้ว
ปีแล้วก็ก็ก็ดำ
เปิดปีมาเป็นสีดำปีหกเก้า
ก็ดำแต่ว่าเป็นชุดเดิมหมดเลยนะพี่
อ่าโช้คตัวเดิม
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบ โช้คตัวเดิมล้อตัวเดิมยางตัวเดิมแต่เปลี่ยนคันใหม่กันเอง
อ่า เออสีดำช่วงนี้ผมผมผมชอบนะเขาเรียกว่าอะไรคือปัจจุบันเนี้ยคนแต่งเป็นโทนแบบคุมโทนกันหมดแล้วรถเทาล้อเทารถดำล้อดำ
ใช่ใช่ อ่าใช่คัน
สวยมาก
วีว่ามันสวยไปว่าคือเราเลือกเนี่ยก็เพราะว่าเหมือนปีแล้วเรามา
อ่า
แล้วเราเอาชุดเนี้ยให้กับลูกค้าดู
ครับ ก็โอเค
ก็เลยลูกค้าก็ให้นำลูกค้าสิ่งที่ดีอ่ะลูกค้าก็เลยแบบอ่ะก็เลยชอบ
อ่า
ก็เลยเอาแบบนี้เหมือนเดิมชุดนี้เลย
ของดีราคาไม่แรง
ราคาไม่แรง
มีอยู่จริง
จริงราคาไม่แรงแล้วก็มันจะบอกนิดนึงว่าการใช้งานนะลูกค้าใช้ไปแล้วปีหนึ่งคันคันที่ออกไปปีแล้วอ่ะก็ปกตินะพี่เข้าศูนย์ทำทุกอย่างปกติหมดเลยเหมือนว่าการดูแลของการใช้งานอ่ะก็เหมือนล้อที่ราคาสูงสูงเลย
ครับ อ่า อ่าคือเรามีคุยกันนิดนึงเรื่องล้อนะครับเพราะว่าล้อเนี่ยในบ้านเรามีเยอะมากๆที่เข้ามา
ใช่ใช่เยอะมาก
หน้าตาอาจจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคล้ายกันอะไรก็ตามแต่แบรนด์มันมีเยอะราคาก็มีแพงยันถูกก็เอ๊ะ
ใช่
บางคนอาจจะแบบรู้สึกไม่มั่นใจ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยบอกเลยว่าลูกค้ามั่นใจเราก็มั่นใจเราก็แนะนำสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าคันนี้
นี่ก็ว่ากันไปตามงบนะครับถ้าคนอยากแบบอยากจ่ายอยากได้แบรนด์
อ่า
เราก็มีให้แต่ถ้าคนไม่ได้ติดผมก็แนะนำให้ของที่ดีราคาไม่แพง
มีให้เหมือนกัน ก่อนจะจบอ่ะวีก็เช็คกับพี่บอลหลายหลายรุ่นหลายเกรดนะในเรื่องของล้อแต่ว่าเหมือนเราก็แนะนำลูกค้าว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วอ่ะแล้วมันดีแล้วมันผลการใช้งานมันแล้วราคาที่มันไม่ได้สูงมากก็ตอบโจทย์ลูกค้าเหมือนกัน
ครับ ครับ อ่าไม่ต้องจ่ายแพงด้วย ใช่ มีการรับประกันยาวนะครับเคลมได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ากับ
ใช่ครับ มาดูเลยว่าแต่งอะไรบ้าง
ตัว Elegant เนาะพี่ Elegant สีดำ
ตัว Elegant คันนี้ Elegant
นะครับก็คันนี้เป็นโช้ค Profender หน้า Queen Series นะครับหลัง Piggyback ก็ชุดขายดีรุ่นกลางๆของเราอยู่แล้วนะครับข้างหน้า
ขายดีชุดนี้เลย
Queen โหลด หนึ่งจุดห้า ปรับ สิบหก ระดับนะครับแล้วก็ล้อที่บอกนี่เป็น EmotionR เรียกว่าเป็นแบรนด์ลูกของ Lenso
อ่าใช่
ยักษ์ใหญ่ของบ้านเรานั่นเองนะครับและที่สำคัญเป็นล้อเบา Flow-Forming
ล้อเบา Performing ด้วยใช่
อ่าขอบ ยี่สิบ นะครับ กว้าง เก้า ออฟเซ็ต บวกสิบห้า แล้วก็มียางนะครับ Toyo เอ ที สาม สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ สามารถโหลดได้
โหลดได้อันนี้ก็โหลดได้ก็ถามพี่ปอนว่าเราควรจะโหลดไหมเพราะว่าความความบอกว่าโหลดได้เลยอ่ะก็เลยโหลดจัดส่งให้ลูกค้าไปเลย
นี่ โหลดดีไหมอ่า นะนะครับเรียบร้อยทรงก็จะหล่อๆประมาณนี้ด้านหลังล้อยางสเปคเดียวกันนะครับล้อประกันอย่างที่บอกประกันโครงสร้าง สิบ ปีสี หนึ่ง ปีมีปัญหาเคลมได้เกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุมีขายแยกวง
อ่า
ข้อดีของเขา
ครับ
นะครับอ่าด้านหลังก็เป็นโช้ค piggyback นะครับ sub tank โหลดด้วยสปริงสองนิ้วคันนี้ปีกนกปรับองศาลูกหมากกัดโครงครบเลยเดี๋ยวเราก็ขึ้นภาพให้ดูแยกกันไปนะครับอันนี้ก็
แต่เนี้ยวีอ่ะก็บอกลูกค้าเบื้องต้นนะว่าในการที่แต่งอุปกรณ์ต่างๆเนอะอันนี้วีบอกลูกค้าทุกคนว่าถ้าแต่งแม็กแนะนำให้แจ้งประกันเพิ่มอันนี้คือข้อดีนะ
ครับ อ่า เวลาเคลม
ข้อดีเลย ใช่ข้อดีเลยเพราะว่าอาจจะลูกค้าปีแรกเนี่ยอาจจะเสียส่วนต่างสักประมาณ สองถึงสามพัน หรือว่าสี่ห้าพันขึ้นอยู่กับราคาล้อด้วยเนี่ยก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือแนะนำแนะนำลูกค้าไว้ด้วย
ครับ อ่า เวลาเคลมก็จะเคลมล้อแบบนี้ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
นี่อันนี้คือข้อดีก็เป็นคำแนะนำอ่ะพี่วีมีโปรไหมช่วงนี้กับ Elegant มิว เอ็กซ์
ก็ถ้าเกิดอยากได้รถเดิมนะวีบอกเลยว่ารถเดิมเนี่ยกับราคาที่ประมาณหลัก
ครับ
หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นนะรถเดิมนะแต่ถ้าเกิดล้อแต่งรถแต่งอยากได้ตรงไหนก็คือเรามาคุยกันแค่นั้นเอง
ครับ อ่ะก็เพิ่มกันไปว่ากันไป
ใช่ใช่ครับ
นะครับ อันนี้พี่วีอยู่ที่อีซูซุสยามซิตี้
สาขาบางใหญ่
บางใหญ่นะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อพี่วีขอเบอร์นิดนึงครับ
นะครับ เป็นเบอร์ศูนย์แปดห้านะครับสี่แปดหกเจ็ดแปดหนึ่งสามนะครับพี่ติดต่อมาได้เลย
โอเค พี่วีก็ทำอยู่กับเรานานและหลายปีทีเดียว
นานและหลายปีแล้ว
นะครับอ่ะใครที่สนใจไปได้เลยวันนี้ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ มิว เอ็กซ์ สีดำล้อดำขอบ ยี่สิบ โหลดนะครับ ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ